ไปหาคนออดอ้อนใหม่จะดีกว่านะรังรอง
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ฉันไปออดอ้อนออซอลูกชายของแกแทนก็ได้ นี่ แกคิดจะกีดกันฉันไม่ให้ฉันเจอคุณพ่อใช่ไหม
ฉันแค่ไม่ต้องการให้เธอเอาเรื่องที่เธอไม่สบายไปกวนใจเขา ไปหาคนออดอ้อนใหม่จะดีกว่านะรังรอง
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ฉันไปออดอ้อนออซอลูกชายของแกแทนก็ได้ เพราะว่าลูกชายของแกเนี่ยนะ ก็ยินดีรับใช้ให้บริการฉันอยู่แล้ว ทั้งป้อนยาป้อนข้าวฉันตั้งแต่อยู่ปราณบุรีโน่นเนี่ย แล้วอีกอย่างนะ ฉันเนี่ยนะ มันก็เป็นเด็กมีปัญหาซะด้วย ต้องการคนเอาใจตลอดเวลา
อีรังรอง
คุณ ที่คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ถามโง่ๆก็ดูหนังอะดิ
แต่คุณยังไม่หายเลยนะ ทีนี้ คุณกินยาหรือยังเนี่ย
เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่ง ฉันดูแลตัวเองได้ ก็เลิกยุ่งกับฉันสักที
เดี๋ยวสิรังรอง รังรองเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตะหนึ่ง ลูกเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นกับรังรอง
ก็เปล่านี่ครับคุณแม่
หนึ่ง ที่โบราณเขาว่าผู้หญิงเนี่ยมันมีมารยาร้อยเล่มเกวียน มันจริงนะ
ผมเข้าใจครับคุณแม่ และผมก็ทราบดีครับว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ในเมื่อผมทำให้รังรองเขาเป็นไข้จนหมดสติเนี่ย ผมก็ต้องรับผิดชอบ คุณแม่เชื่อใจผมนะครับ
แม่เชื่อใจหนึ่ง แม่เลี้ยงหนึ่งมากับมือแม่รู้ว่าหนึ่งเป็นคนยังไง แต่ที่แม่เตือนเพราะแม่กลัวว่าหนึ่งจะไม่ทันคิดมากกว่า ถึงยังไงหนึ่งกับเขาก็ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงหนึ่งเป็นผู้ชาย ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ มันจะเป็นเรื่องที่เสียหายใหญ่โตมากนะ และแม่ก็จะเสียใจมากที่สุดด้วย
ห่วงลูกชายมากนักเหรอนางปานระวี เดี๋ยวฉันจัดให้ รับรอง ได้กระอักเลือดสมใจแน่
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่ฉันแค่คือหัวใจ คือรักของเธอคงทนไม่ไหวหากขาดเธอไปกลัวใจของเธอห่างเหินไม่มีสิ่งใดต้องการไปกว่าเธอเพียงคนเดียว